นี่คือบรรยากาศนะครับ การทำไม้กวาดพลาสติกที่ทำการผู้ใหญ่บ้านท่าแร่พัฒนาหมู่ที่ 7 นะครับ มาแล้วครับมาดูครับว่า คุณพ่อและคุณแม่ที่นี่ทำงานกันยังไงนะครับ วันนี้มาขอวิชา ถึงที่เลยครับ ถึงที่เลย โอ้นี่คุณพ่อทำอะไรครับเนี่ย
เจาะทำตัวที
เจาะตัวทีเนาะ
ครับ
โอเคครับ เจาะตัวทีนะครับ เจาะตัวทีแม่ผู้ใหญ่กำลัง
สาร
สานนะครับ แผนกสานนี่คืออะไรครับแม่
วัด
ซ
มัดุ
ปขวดซุปบ่
ค่ะ
<laughs> ชื่อย่อมัน
มัดเส้น
มัดเส้น
ก่อนสาน
นี่แผนกมัดเส้นแล้วก็นี่แผนกลวดนะครับแผนกอะไรพ่ออันนี้
มัด
พ่อโบเนาะ
เส้น
เดี๋ยวเราก็จะไปดูแน่นหนา เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดนะครับ ตอนนี้พาดูชมก่อนแม่แผนกเป่าลมร้อนเนาะ นี่คือใกล้เสร็จแล้ว มาดูต้นทางครับ นี่แผนกดึงเส้นครับเอาเด็กหน่อยหายแล้ววันนี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนจริงๆกันนะครับ ขวดพลาสติกที่เหลือใช้นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าได้เป็นไม้กวาดที่คงทนไม่ขึ้นรา ผมเองเริ่มต้นจากการได้ใช้ของจริงครับ มีความประทับใจมากๆในการใช้งานได้ดีทนทานยาวนาน ก็เลยตามหาต้นทางแหล่งผลิต มาพบที่นี่เลยครับ ได้เห็นต้นทางแล้วยิ่งมีความรักและก็ชอบมากๆกับการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน ลูกเล็กเด็กแดงก็มาช่วยกันครับ นี่คือผลงานของชาวบ้านที่ยั่งยืนได้ยาวนานถึง 4 ปีไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ยังไงทุกคนมาช่วยกันอุดหนุนแล้วก็ส่งเสริมชาวบ้านกันนะครับ
ก่อนนี่เห็นไหมนี่
ลูกเอาเลย กันเองเลยลูก ตัดก้นขวดก่อนนะครับ โอ้ลูกมือก็ดีแท้มีแรงงานเด็กน้อยด้วย แรงงานเด็กน้อยด้วยอ้าว ตัดก้นขวดออกก่อนนะครับ นี่คือของเหลือทิ้งแต่มีประโยชน์เนาะคุณแม่ เดี๋ยวขอดูก่อนใช้ขวดเล็กๆได้ไหมหรือต้องเอาขวดใหญ่อย่างนี้
ขวดเล็กก็ได้ค่ะ
เล็กก็ได้เนาะ อ๋อ
ขอให้เป็นน้ำอัดลมขวดน้ำอัดลม
นี่คือ นะครับนี่ฝีมือนะ <laughs> ฝีมือ โอเคครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ การดึงขวดพลาสติกของทิ้งให้เป็นเส้นก่อน ขวดที่ใช้นะครับ คุณพ่อคุณแม่บอกว่าไม่แนะนำให้ใช้ขวดน้ำดื่ม จะเป็นขวดน้ำอัดลมดีที่สุดนะครับ ดีกว่าขวดน้ำดื่ม แล้วก็ขวดขนาดลิตรครึ่ง หรือขวดขนาด 1 ลิตรก็ใช้งานได้ครับ ไม่เป็นไร เพียงแต่ว่าขวดน้ำดื่ม ขวดเขาจะมีเส้นพลาสติกที่บางเกินไป นี่คือการแปรรูปของทิ้งให้มีค่าครับ บางครั้งเนี่ยขวดที่เป็นของทิ้งเนี่ยในหมู่บ้านนี้หาไม่ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ ใครที่ คิดจะช่วยรักโลกก็นี่เลยครับ ตัวอย่างที่ดีจากหมู่บ้านท่าแร่พัฒนาหมู่ที่ 7 มาดูกันครับว่าขั้นตอนต่อไปของการดึงเส้นเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อมาดูกันเลยครับ อ๋อ นี่ไม้ไผ่อันเดียวกันใช่ป่ะ
ครับ ไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่ใหญ่ตัว
ไม้ไผ่ใหญ่เนาะไม่ใช่ไม้ไผ่เล็กเนาะ
ไม้ไผ่ใหญ่
อ๋ออันนี้เจาะรูเมื่อกี้บ่
ครับเจาะรูแล้วก็
เจาะรู
เราจะ
อ๋อเจาะตรงนี้นะครับเนาะ
เจาะตรงนั้น
ทำตัวทีทำตัวที
ครับ เจาะได้
โอเค
ครับ
เอาลงตัวเลยเอาละแล้วก็ลวดมัดเนาะ
ไม่ตีตะปูก่อน
โอ้ตะปูดอกด้วย
ครับวัดขนาดนั้นมันเท่ากัน
โอ้เยี่ยมเลยไม่ต้องใช้ไม้ทัดเลยเนาะ
ครับ
อ๋อวัดอย่างนี้ดีนะง่ายง่ายมากเลยพ่อวัดง่ายมากเลยเทคนิคนี้ง่ายครับจับสองทางให้เท่ากันเนาะ
ครับให้เท่ากัน
เรียบร้อยเอาตะปูต่อวันนี้
ใครสนใจเรื่องต้นไผ่ที่จะทำไม้กวาดก็แจ้งผมได้นะครับ แจ้งที่คอมเมนต์ได้เลยครับ มีเวลาจะนำวิดีโอเรื่องไผ่ที่ใช้ทำไม้กวาดมาด้วยครับว่าเป็นไผ่สายพันธุ์ไหนอย่างไร นี่คือนำมาให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับ
อ๋อม้วน
ก่อน
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ไก่ยานี
คุณแม่ไกยานีบ่อ๋อชื่อเพราะแท้ <laughs> ชื่อยาวเลย ม้วน
ม้วน
ขนาดนี้เท่าไหร่ครับความยาวของตัว
40 เซน
40 เซน นี่บรรยากาศของจริง อ๋อม้วนเนาะ
ม้วนใส่ไม้อันนี้แล้วก็
ม้วนแล้วเอาไปต้มเอาไปลวกบ่ โอ้ต้มนานไหมครับ
ต้ม20 นาที
น้ำเดือดเดือดเลยบ่
เดือด
เดือดเดือดเนาะ
เดือดเลย
20 นาทีนะครับ นับเท่าไหร่คุณแม่ถึงคุณแม่เนี่ยเดือดแล้ว
280
กำหนึ่งบอกคุณแม่
ค่ะกำหนึ่ง
280
ค่ะ
ใช้กี่อันครับ
ได้ไซส์2อันค่ะ
2อันนะ
ต่อด้าม
แสดงว่า282ชุด มาลองเลยครับมาเลยยังไงต่อได้แล้วเอาละ
ได้แล้วก็มาวัดจากไม้ที่เรา
โอ้ขอ
คุณตาทำ
แต่ไม้ตัวที
วัดลงมา
15 เซนเนาะตาเนาะ
15 เซน
ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากมัดเส้นเข้ากับไม้แล้ว คือขั้นตอนที่สำคัญและก็ละเอียดมากครับ มาดูกันครับว่าเราจะสานเส้นพลาสติกให้เป็นไม้กวาดได้อย่างไร มาดูกันเลยครับผม
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนันพานิชชัยหมื่น
เอาผู้ใหญ่เนาะชื่อเล่นชื่ออย่างเนาะวันนี้
ใหญ่นิ่ง
ผู้ใหญ่นิงเนาะเมื่อวานน้องทิพย์บอกอยู่ผู้ใหญ่นิงนะครับ มาแล้วตัวจริงเสียงจริงแม่นปะ
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริง
ผู้บรรยาย อันนี้แหละคือหัวหน้าทีมเลย
ทีมเราทำมากี่ปีแล้วคุณแม่ทั้งหมดนี้โครงการ
3 ปี
3 ปีนี้
3 ปีกว่า
ไม้กวาดท่าแร่3 ปีแล้วปะ
3 ปีกว่า
3 ปีกว่า
อ๋อ
3 ปีจะ4 ปีแล้วมั้งปี 4แล้ว
โอ้
ทีแรกเนาะ
แสดงว่า4ปีแล้วล่ะถ้างั้น
4 ปีจะ5 ปีแล้ว
4ปีแล้วนะครับ
4 ปีกว่า
อ๋อเดี๋ยว กระบวนการคือเริ่มเลยครับ ไม้ตัวทีแบ่งครึ่งเนาะเดี๋ยวก่อนเนาะแบ่งครึ่งใช่ไหมครับครึ่งข้างบนข้างล่างใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างละ280เส้น แม่นบ่
ค่ะ
แล้วก็เริ่มเลยอ้าวคุณแม่เลยครับ ปึ๊บ อ๋อละ
วิธีทำ
จับเส้น
ค่ะ
อธิบายได้เลยนะครับอันนี้ผม
แล้วเราก็
ไม่เชี่ยวชาญเท่า
สอดนี้นะคะ แล้วก็ดึง
กี่รอบครับ
มันจะเป็น2 รอบค่ะ
ต่อชุด10 เส้นนะ2รอบครับแล้วก็นับอีก10 เส้น
ต่อ นับอีกค่ะ
10 เส้นหรือ9 เส้นก็ได้แล้วแต่
ประมาณนะกันเนาะประมาณเนาะ
ประมาณ9 เส้น 10 เส้นแล้วแต่แล้วก็
แล้วก็
สอดอีกค่ะ
ดึงอีกเนาะสอดขึ้นมาจากข้างในเนาะ
สอดขึ้นมาค่ะค่ะ
ครับ เอาละ
เรามาสอด
ฝั่งนี้เดี๋ยวแม่ช้าๆได้เลยจับปลายก่อนเนาะจับปลาย
จับปลายแล้วก็
สอดไหนวันนี้
สอดนี้เลยค่ะสอด
สอดเข้าไปทางเดิมบ่
ค่ะ สอดแล้วก็เราดึง
อ๋อ โอเคครับลองอีกนิดนึงสักนิดนึงได้การละได้การละ
แล้วก็นับอีก
เอาไว้ล้าง มันเหนียว
แล้วก็สอดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเราช้าๆเลยฮะช้าๆเนาะเอาละจับปลายนะครับแล้วก็
จับปลายแล้วก็ส
สอดเข้าไปตัวทีนะตัวที
อดตรงลวด
ลวดตัวที
ค่ะลวดตัวทีนั่นแหละแล้วก็ดึง
โอเค ดึงปั๊บแล้วก็
ปั๊บแล้วก็
แน่นนะแน่น
จัดให้มันสวยงามก่อนค่ะแล้วก็ ดึงให้มันแน่นแล้วก็สอดเหมือนเดิม
ผมขอดูตรงนี้อีก
สอด สอดตรงนี้ค่ะแล้วก็ดึง
มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ แล้วก็เอามาข้ามตัวนี้ข้าม
ข้ามฝั่ง
แล้วก็ข้ามฝั่งมาตรงนี้
เนาะ บอกอยู่ว่าให้ทิปขึ้นราคาเด้ออย่าขายถือหลาย
นี่
<laughs> ขายให้มีกำไรนะ
แล้วก็สอดเหมือนเดิมตรงนี้
ขนาดนั้นค่ะเขายังว่าแพงค่ะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวซอยโปรโมทเดี๋ยวซอยโปรโมท อ๋อตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ขนาด 70เขาก็ยังว่าแพง
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
70แล้วค่ะ
70
ไม่แพงไม่แพง
70แล้วก็สอดเหมือนเดิม
เดี๋ยว เฮาจะไปคิดว่าขายส่งไหมเราคิดจะขายปลีกเนาะ เออ
สอดเหมือนเดิม
จะพูดแม่ช้าๆอีกทีนึงขอช้าๆนิดนึงเอาละคราวนี้ตรงไหนครับเวลาสอดเข้า
ขวดอันนี้หันได้20
แป๊บนึงเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงมานะ
แต่ถ้าขวดนี้
ดึงไป
ถ้าขวดขนาดนี้แหละได้
8 ขวดประมาณ8
อ่า
10 กว่าเซน
มาตรงนี้ค่ะ แล้วก็
มองไม่ออกครับผม
มา10
สอดข้างล่าง
78 เซน
สอดจากข้างล่างขึ้นมาเนาะอ๋อโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ค่ะ
ถ้าขวดใหญ่
ชัดเจนแล้วครับมันก็เริ่มสวยเดี๋ยวขอดูใกล้ๆเนี่ยเริ่มสวยแล้วเนี่ย แน่นๆนะครับ
แน่นแล้ว
เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว
เข้า
แม่คือสารเร็วแท้
ตอนสุดท้าย <laughs> เอา
แสดงว่ามีขั้นตอนลับไม่บอกกันนั่นนี่ <laughs> ว่าเล่นว่าเล่นว่าเล่นครับ ดูว่าจะจบยังไงเวลาเส้นมันเหลือนะอยากรู้ทำเหมือนเดิมเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ค่ะก็ทำซ้อนซ้อนไปเรื่อยๆเลย
จบการสานตัวนี้
ครับ
จบขั้นตอนยังไม่เสร็จได้
นี่กระบวนการสาน
ยังวัด
แต่อันนี้พร้อมเอาไปกวาดได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
อันนี้กวาดแล้วเมื่อกี้
ใช้งานได้
ใช้งานได้แล้ว
สักครู่ครับเอาละต่อเลยแม่ต่อเลย
ก็พอแล้วก็ได้เขาก็เอามา สอดเข้า
เก็บยังไงวันนี้เก็บปลาย อ๋อก็สอดเข้าไปใน
สอดเข้าไปเลยค่ะ
ในลายสานมันเนาะ
ค่ะ เก็บเลยแล้ว เสร็จเรียบร้อย
อ้าวไม่มัดเลยบอกครับ
บอค่ะ
มันก็ง่ายแท้บานนี้อ๋อ
คือไม่ได้มัดเลย
ปล่อยอย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะ
มันบ่พูดบ่รูด
มันก็อยู่แล้ว
ครับนี่เนาะกระบวนการหนึ่งอัน เอาละสวยงามเรียบร้อย ประมาณนี้
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวผมไปถึงตรงนู้นครับ เอาขอบคุณมากครับคราวนี้ถึงกระบวนการใช้แรงบอกใช้แรง อย่างแรงให้พอเหมือนผมไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ลวดนะ
วิธีมัด
วิธีมัดครับ เอาละ ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ยก็จะได้หนึ่งอัน
ใช้เวลาอยู่นะ
ใช้เวลาอยู่
ครับ แต่ละคนเก่งคนละอย่างด้วยเนาะ มือสานมือใช้แรงมือไม้ไผ่
แบ่งเป็นหน้าที่
เอ้าคือไว้แท้ ม้วนอย่างนี้เนาะครับผม แล้วก็ครีมดึง ดึงมา ไม่ต้องวัดเลยครับนี่ชำนาญมาก ครับผม อย่างนี้
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
เดี๋ยวมัน ต้องได้ใช้เย็น
เอาเลยครับตามสะดวกแล้วครับเอาเหมือนที่เคยใช้เลย ใช้แรงใช้มือใช้ตีนนะครับ ใช้เท้า
ใช้ทุกอย่างค่ะใช้ทุกอย่าง
ใช้ทุกส่วนเลย
ทำอย่างนั้นมันไม่แน่น
ประมาณนี้จะได้แน่น
แผนกใช้แผนกซุปป่ะนี่
เอาแผนกย้าย
เอาแผนกซุปไปอีกแผนกนึงวันนี้ นะแผนกคุณแม่ทอดเด้อ
อันนี้ช่วยกัน
ขออนุญาตประหยัดขามของใส่ของเขา
นี่เลยซุปใส่ซุปได้หมดค่ะ
โอ้แผนกซุปนี่คือมีคอนน้ำมันวันนี้
ใส่ซุปก็ได้
ตัดแต่งก่อนเนาะครับ
ตัดแต่งก่อน
ตัดแต่งไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เสมอกันไม่สวย แต่ละคนชำนาญคนละอย่างเนาะ เอาพอข้าวซุปแล้ววันนี้มาเลย
แล้วก็มา
กระเป๋า
มีหอดเป่ามน
ร้อนอีกค่ะ
โอ้ครบทุกขั้นตอนโอ้ไม่ได้ง่ายนะนี่ <laughs> ไม่ได้ง่ายนะนี่ แม่ระวังมือเด้อ โอ้ยไปว่าง่ายไม่เห็นเอาเด้อบัดนี้ นั่น
ใช้เวลาอยู่ได้ค่ะเพราะว่า
แม่นครับแม่น
แต่เป็นอย่างจังเฮ็ด มันเพราะว่ามันไม่เฮ็ดเลยนะ
เออ
คือดีกว่าเราอยู่
มาแล้ว
ผมว่านี่มันเป็นฝีมือเนาะมันเป็นแรงงานฝีมือเนาะมันไม่ใช่งานโรงงานนะครับเนาะมันมีคุณค่ากว่า
แล้วก็มาเป่านะ
เป่าเนาะไฟเท่าไหร่แม่หูบ่
ฮะ
ไฟเท่าไหร่กี่องศา
โอ้โห
บ่หูเป่าแล้วเนาะเออเอาเป่าเป่าทัน
เป่าเลย
ลมเป่าลมร้อน
เป่าลมร้อนแล้วกันเอา เป่าเหมือนเราซีนเนี่ยเนาะแต่มันร้อนกว่า โอ้กว่าจะเสร็จหนึ่งอัน
เอาเมื่อไร
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยโอ้นี่คือกระบวนการทั้งหมดนะครับ
อ่า เอานอนอะไรอ่ะ
เสร็จตามขั้นตอนบัด
อ๋อ
ครบขั้นตอนแล้ว
แม่ลองกวาดเบิ่งกวาดเบิ่งแหม ยังหมดแล้วยังต้องใช้งานได้แล้วนี่
โอ้ไปทั้งนอก
เอากวาดกวาดจริงกวาดจริงกวาดจริง ไม่มีขึ้นราใช่ไหมครับ
ไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ขึ้นรา แล้วก็ไม่ค่อยขูถิ่มขึ้นบักเผาเนาะ
ค่ะ ไม่หักไม่อะไร
<laughs>
ไม่ นอกจากโดนไฟ
อย่าโดนไฟก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
<laughs> เอาละ
เรียบร้อย
ผมอาจารย์แดงจากPobDCนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณครับคุณแม่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านหญิงนะครับคุณนันทานิชชัยเมิน ผู้ใหญ่บ้านหญิงแกร่งแห่งบ้านท่าแร่พัฒนาหมู่ที่7ที่นำลูกบ้านทำงาน แปรรูปนะครับไม้กวาดพลาสติกจากของเหลือใช้คือขวดน้ำอัดลมพลาสติกที่เราทิ้งกันนะครับให้เพิ่มมูลค่าลดขยะแถมยังสร้างรายได้ให้กับคุณ พ่อบ้านแม่บ้านด้วยครับต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนนะครับแล้วก็น้องทิพย์ที่ช่วยประสานงานให้ทางผมเข้าไปได้เยี่ยมเยียนแล้วก็อุดหนุนสินค้าถึงที่เลยอย่าลืมนะครับช่วยกันอุดหนุนด้วยหาก ผิดพลาดบกพร่องประการใดผมเองน้อมรับผิดทั้งหมดนะครับเพราะว่าเป็นการถ่ายทำจริงๆครับไม่มีการตกแต่ง ใดๆทั้งสิ้นครับเป็นการถ่ายจริงจากมือถือแล้วก็ให้เห็นถึงขั้นตอนทั้งหมดที่ทำไม้กวาดก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคงเกิดประโยชน์กับทุกๆคนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณทุกวิวทุกไลค์ Subscribe มากๆครับสวัสดีครับ PobDC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ภูพาน